สดกว่าเดิมหวานกว่าเดิม ของที่สั่งไว้ไม่มาอีกเหรอ หืม
ของส่งถึงแล้วนะครับ อยู่ในตู้แช่
ที่แท้ก็ดีเลยเหรอ ก็ดีแล้วกำลังต้องการอยู่พอดี ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อ5 ปีก่อน โอ๊ย
ทั้งหมดมันเป็นเพราะแก
อะ
ถ้าไม่มีแก ตำแหน่งนั้นก็จะเป็นของฉัน
ปล่อย
โอ๊ย
หลังจากที่ฉันอัดยายนั่นจนเละ และรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเลือดกองนั้น ฉันจึงเลือกที่จะ สัมผัส และชิมมัน อร่อยเป็นบ้าเลย <laughs> เมนูที่หนึ่งสเต็กจากเนื้อบริเวณอก 2 บีฟเวลลิงตันจากเนื้อบริเวณเอว และ 3 เมนูบ้านเกิดยูเกะจากเนื้อส่วนแขนมาทำเป็นชิ้น ทุกอย่างทำมาจากเนื้อมนุษย์โอ้ยน่ากินเป็นบ้า อ้าวตื่นแล้วเหรอ พอดีเลยฉันจะเห็นสีหน้าของเธอตอนที่เลือดหยดแรกไหล
นี่ตำรวจ อย่าขยับ คุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมและลักพาตัว จับมันไว้
ฉันยังไม่ได้กินเลย